งานเดี่ยวงานแรกเลยวันนี้มาฉายเดี่ยวเป็นไงบ้างความรู้สึก
ครับ ดีใจครับที่ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีคนมาดู
เออ
ก็ แต่ว่ามีคนมาอยู่ครับ
เออนั่นหรอ
ก็รู้สึกดีใจมากๆใช่
ปกติเราจะออกงานคู่พอต้องเป็นงานเดี่ยวครั้งแรกในชีวิตเป็นไงรู้สึกเหงาเหงาไหม
อ่าไม่เหงาแต่ว่าเป็นอีกเขาเรียกว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งดีกว่า
งานหนึ่ง
อืมอืม
ใช่ ได้มาลองแบบฉายเดี่ยวครั้งแรกอะไรเงี้ยก็รู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นกว่าอยู่คู่ครับแต่
อืม
อ่า
ว่าก็รู้สึกดีที่มีแฟนคลับ
วันนี้ได้คุยอะไรกับเขาไหมคะว่าเออวันนี้
ได้แอบถาม
คุณเจมีไนน์
จะมาคนเดียว
อ่าไม่ได้คุยครับสงสัยหลับอยู่ตอนนี้
อ่า อ่า เขาแอบมีให้กำลังใจไหมเออ
ปกติเวลาเราออกงานมันจะมีรูปคู่เนอะเวลาโยนส่งมุกกันอะไรกันเนี้ยบางทีพอเขาไม่มารู้สึกเหงาเหงาไหม
อ่าส่งมุกกับตัวเองครับ
อ่า
เออก็เล่นคนเดียวเต้นคนเดียวไป
โบ๊ะบะ
เดียวไป
เลย
ใช่
เลย
เมื่อกี้
ก็เต้นคนเดียวไปเลยบนเวที
เออชิลๆอยู่แล้ว
ชิลๆอยู่แล้วครับ ถามว่าจ้างได้ครับแต่ว่าถ้าจะดีก็คู่ก็ได้ครับ
<laughs> เออ เออ เออ
ที่บอกว่าเขาเป็นคนแกะท่าให้
อะไรครับ
เขาเป็นคนแกะท่าให้เหรอ
อ๋อใช่ผมไปดูในไอจีเขา
อ่า
ใช่แล้วผมก็เต้นตาม
อ่า
อืม
แต่ว่าอาจจะไม่ได้เข้าเขา
อ่า
อืมเป็นไงช่วงนี้ยังทำงานแบบ
งานครับเออไม่หยุดเลย
ทุกวันอยู่ไหมฮะ
ครับก็
7 วันต่ออาทิตย์อยู่ไหม
ครับก็มีครับมีเรื่อยๆครับ
อืมอืมอืม
คือช่วงเออ เป็นไงฮะกับการทำงาน7 วันอาทิตย์หนึ่งไม่มีวันหยุดแทบไม่มีวันหยุดเลย
อ่าสนุกครับสนุกมากครับใช่ครับหาตังค์ครับ
เออ
จริงเรามี energy สูงขนาดนั้นเลยเห
เออ
ทำงานหาตังค์ครับ
รอโค้ช
เป็นวัยรุ่นสร้างตัว
เออเรามี passion จะ
เออ ไปต้องสร้างตัว เอาเรามี passion ยังไงเออเรามี passion
เอาไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับเป้าหมายของผมคือเอาไปเลี้ยงดูพ่อแม่ครับไม่อยากให้พ่อแม่ทำงานแบบ
ยังไง เออ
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 ก็คืออยากให้อยู่เฉยๆเลยแล้วเดี๋ยวเราเลี้ยงดูเอง
ใช่ครับเดี๋ยวนอนอยู่เฉยๆอยู่ที่บ้านแล้วเดี๋ยวไปเอง
เออ เออ
ใช่
อย่างเราทำงาน
เรามี
เออ
หนักขนาดนี้
เป้าหมายอย่างนั้นเลยเหรอโค้ช
ใช่เป้าหมายของผมชัดเจน
มีโอกาสได้คุยกับพ่อกับแม่คุณพ่อคุณแม่บ้างไหมว่าเออเรามีเป้าหมายอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
เออ
อ่าไม่ได้คุย
<laughs> เออทำไมเราถึงไม่ไปบอกเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเขาก็เออว่าเราเออเราอยาก
เขินครับเขิน
เอา
เออ
เออแต่เขาก็ไม่รู้เนาะ
อืม
เขาน่าจะรู้แล้ว
เออจริงๆเขาเป็นห่วงไหมเราทำงานหนักขนาดนี้แบบเด็กอายุ18
<laughs>
ปีเองแต่ว่าทำงานเยอะมาก
อ่าเป็นห่วงเหรอครับ ไม่น่าเป็นห่วงเขาบอกว่าดีแล้ว
อ่า
ใช่จะได้แบบจะได้ฝึกจะได้เก่ง
อืม
อ่าปกติเขาดูแลเรายังไงเวลาอยู่ที่บ้าน
ๆเขาดูแลครับอ๋อถ้าเป็นแม่ก่อนแม่ก็จะคอยแบบเวลากลับมาจากบ้านอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยเช็ดหน้าให้เครื่องสำอางให้อะไร
อ่า อ่า
อืม
ส่วนพ่อก็จะคอยขับไปส่งให้นั่น
อ่าอย่างเรื่องอาหารการกินอะไรเงี้ยเขาบำรุงเป็นพิเศษไหม
อาหารการกินเหรอไม่ครับกินเองครับ
เป้าหมายเราไม่ได้บอก
อืม
หากินเอง
หากินเองด้วย
ใช่เขาให้หากิน
อย่าง อย่างนั้นตอนนี้เองเขารู้ไหมว่าแบบเอ้ยเราคือ
ทุกทาง
ซูเปอร์สตาร์แล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหอย่าใช้คำว่าซูเปอร์สตาร์ผม
เอออ่ะเราดังแล้ว
เออ เรื่อง
เราดังมากอะไรเงี้ยมีแฟนคลับ support เยอะ
เราดังแล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่เขารู้ไหม
ครับ
เขารู้ไหม
อ่าครับเขารู้ครับ
อ่า
เขาดีใจกับเรายังไง
<laughs> เขินเนาะ
คุณพ่อคุณแม่มีแฟนกลับไปด้วยเลยไหมตอนนี้
บ้าง
ครับใช่แม่ก็ดูแต่ผม TikTok แม่ก็ขึ้นแต่หน้าผม
เออเวลาเราไปไหนมาไหนกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแบบมีแฟนคลับเข้ามาทักทายไหมโค้ช
เออ
อ่าหมายถึงทักทายพ่อแม่ครับ
ทักทายเรา
ทักทายเราทักทายพ่อแม่อะไร
แล้วใครเรา
ต่อหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ย
เงี้ยทักทายครอบครัว
อ๋อมีครับเวลามาเดินห้างอะไรเงี้ยมาเดินกับแม่อะไรเงี้ยก็จะมีคนมาขอถ่ายรูป
อ่า
เขาดีใจไหมวันนี้แบบลูกเราแบบสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เขาก็จะดีใจอยู่นะแต่ว่าเขาไม่แบบเขาไม่ได้
อืม ไม่แสดงออก
ใส่ยิ้มปาก
ไม่แสดงออกครับผม
อ่า
โต
ไม่ค่อยพูดอะไรพวกนี้กับ
อ่า
คนในครอบครัว
อืม
เออเออ
อ่าจ
อ่ะอีกหนึ่ง
จริงๆคือพอมันมีงานเยอะอย่างนี้เราวางแผนกับการเรียนด้วยยังไงอะคะเพราะเดี๋ยวก็จะต้องแบบเรียนแล้วใช่ไหมคะ
อา
อ๋อใช่ครับก็ต้องจัดการดีๆครับการบริหารสำคัญเขาเรียกอะไรการบริหารเวลาที่สำคัญมากครับ
อืม เออเออเปิดเทอมเมื่อไหร่นะคะ
เปิดเทอมน่าจะสิงหาประมาณนี้
สิงหาใช่
อืม
เดือน 8
ไหมคะ
คือเข้ามหาลัยแล้ว
อันนี้จากที่เราแบบว่า
หลายๆคนชื่นชมเนาะกับ
เออชื่นชม
สามารถที่จะ
คณะที่เราเข้าได
โอ้โหขอบคุณครับ
้
เออทำไมเราตัดสินใจเลือกนิติศาสตร์อ่ะ
จริงๆแฟนคลับเนี่ย เออจริง
อ่าที่จริงมันไม่เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ครับตอนแรก
อ่า
ฮะยังไงเราคิดยังไงตอนแรก
อ่ะ
ตอนแรกอยากเข้าเศรษฐศาสตร์
อ่
อ่าเศรษฐศาสตร์
อ่า
า
แต่
อ๋อ
หนูมันเครียดเกินไปหนูมันเครียด
ว่า ไม่ใช่เครียดครับ
<laughs>
พอ <laughs> พอดีเศรษฐศาสตร์เนี่ยผมสมัครไปเศรษฐศาสตร์แล้วมีนิติด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ผ่านมาแล้ว
อ่า
อ่า
ก็สมัครเศรษฐศาสตร์ไปก่อน
ได้รับสอง
อ่า
แต่ว่าไม่ได้เลือกอันดับสอง
อ่า
ผมเนี่ยด้วยความนอนน้อยนอน
แล้วพี่มีอะไรหรือเปล่า
อ่า
ไม่พอก็
เราไม่พอ
<laughs> ก็เลยเวลาแบบส่งไปสมัครอะไรเงี้ยครับส่งไปซ้ำแต่ว่าเกณฑ์เนี่ยเกณฑ์คะแนนอะไรเงี้ยผมไปสอบมาแล้วผ่านเรียบร้อยแล้ว
อะไรนะคะไม่เข้าใจ อ๋อค่ะ
ครับ
แต่ว่าส่งไปสมัครซ้ำอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ผ่านเกณฑ์ที่ไปสัมภาษณ์
อ่า
ใช่ก็เลย
อืม
ฮ่า เสียดายเซ็งไปอยู่พักหนึ่ง
เสียดาย
ค่ะ
แล้วก็มาอีกคณะหนึ่งนิติศาสตร์
อ่า
อืม
นิติศาสตร์เนี่ยผมเครียดมากเพราะว่าเขารับแค่10 คน
อ่าฮะ
อ่า
รอบที่สองรับ10 คนแล้วเป็นรอบสุดท้ายด้วยผมก็เลยแบบเครียดมากช่วงนั้นครับไม่ กลัวที่กลัวแบบไม่มีมหาลัยเรียน
อืมอืม
ใช่ก็เลยแบบไป เรียนพิเศษ
อืม
อ่าฮะ
อืม
พอประกาศแล้วมันได้ชื่อเราตอนนั้นมันดีใจขนาดไหน
ครับดีใจมากเลยครับ
จริงๆมันก็เป็น
ตอนนั้นถ่ายรายการอยู่ยังไม่รู้ด้วยเขาอีเมลมาผมก็รู้สึกดีใจมาก
อ่า
ค่ะ
ตอนเราตัดสินใจเลือกคณะนิติศาสตร์เราคิดยังไงว่าเราไหวไหมต้องเรียนเกี่ยวกับกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ๆอ่าคิดว่า คิดไม่พูดไม่ไหวดีกว่าเดี๋ยว
คือจริงๆแล้วเนี่ยนักแสดงก็แปลกเหมือนกันที่แบบว่าไปเรียนด้านกฎหมายอะไรแบบเนี้ยค่ะไม่ได้มาเรียนการแสดงหรือว่าเบื้องหลังทำไมเราถึงตัดสินใจเรียนด้านนี้อะคะ
<laughs> คิดว่าน่าจะทำได้ ใช่ครับไม่มันเป็นเขาเรียกหลักสูตรกฎหมายเขาเรียกอะไร อ่าเทคโนโลยีแล้วก็ธุรกิจอะไรประมาณนี้ครับใช่ก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจดีไม่อาจจะไม่เป็นทนายอาจจะไปบริษัทเป็นทนายอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตเราก็ไม่รู้กัน
อ่าอ่าอ่า อ่าให้รู้ข้อกฎหมายในการเปิดธุรกิจหรืออะไรที่มันปกป้องตัวเองในอนาคตอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับผมคิดว่าสมมุติถ้าเป็นนักธุรกิจแล้วเรารู้กฎหมายอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ได้เปรียบ
อ่า อ่าฮะ
อืมอืม
ในอนาคตเนอะมันต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเราจะคิดจะวางแผนเรื่องนี้ไงบ้างคะ
ไปด้วยเออ
ครับก็ ก็ทำแบบที่เคยทำมา
เออ
ใช่ก็บริหารเวลาดีๆก็เวลาจะไปเรียนก็แจ้งคิวล่วงหน้าที่
อืมอืม
อืม
จริงๆคือนอกเหนือจากเราครอบครัวที่ดีใจเราติดแบบนิติศาสตร์แล้วแฟนคลับก็เหมือนเช่า LED แบบ congratulation เราเยอะมากค่ะ
โอ้ย ใช่ครับ ใช่รู้สึกดีใจมากๆครับขอบคุณที่ เห็น เรียกอะไรเห็นความสำคัญนะครับขอบคุณ
อืมได้นับไหม LED กี่อันที่แฟนคลับเช่าไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีโอกาสได้ไปดูเก็บโปรเจกต์บ้างไหมอ่ะ
เออ
ปีนี้ครับได้ไปดูที่ตึกแกรมมี่ครับ
อ่าเอาที่
อ่าอ่าอ่า
ก็ได้ถ่ายมาด้วย
อ่าฮะ
อืม
ดีใจ
เป็น
อืม
ดีใจ
คนตามเก็บ project ไหมตามเก็บ project แฟนๆไหมคะ
ครับก็ถ้ามีเวลาว่างก็จะพยายามไปครับวันนั้นไปตึกแกรมมี่ไปทำงานพอดีก็เลยแวะไปถ่ายด้วย
ค่ะ
อืมอืมอืม
อืม
ได้ซื้อของขวัญให้ตัวเองไหมคะกับการที่แบบว่าเราแบบสามารถทำได้
อืม
ยังครับยังไม่เชื่อให้ตัวเองเลยครับใช่
อืม
เก็บตังค์เก็บตังค์
อย่างโฟ
ตั้งใจไว้ไหม
ไม่เราอยากให้รางวัลตัวเองไหมโฟร์ทในการทำงานทั้ง
เออเรียน
ก็สตรีทั้งเรื่องงานทั้ง
โอ้ย
ด้วย
เรื่องเรียนอะไรเงี้ยในขณะที่เราอายุแค่นี้เองอะไรเงี้ย
ไปเที่ยวก็ได้
ไม่ผมว่าแค่นี้ก็รางวัลสำหรับผมแล้ว
เออ
อ่
เออ
แค่แบบ
า
มีคนมาชอบมีคนมารักอะไรอย่างเงี้ยก็รางวัล
คนรักเราเออ
รู้สึกเหมือนเราชอบการทำงานมากเลย
ค่ะ
ชอบครับ
ด้วยวัยเท่านี้ทำไมถึงแบบชอบอยากทำงานมากๆขนาดนี้
รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ มันมีความตื่นเต้นมันมีความอะดรีนาลีนหลั่งเวลาแบบมาเจอผู้คนเยอะๆมาเจอแบบอะไรเยอะแล้วก็ต้องมาแบบทำในสิ่งที่เราไม่กล้าอะไรเงี้ยเช่นมาเต้นต่อหน้าคนเยอะๆอะไรเงี้ยครับ
เออ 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 ผู้ชมเออ
ซึ่งเป็นสิ่งที่แบบมันสนุกแล้วก็วงการบันเทิงเขาเรียกว่างานเกี่ยวกับการแสดงการร้องเพลงอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่ เพิ่งเจอว่าตัวเองชอบมากๆครับแล้วก็อยากทำไปเรื่อยๆ
แสดงว่ามีความสุข
ขอโอกาส ได้ผมได้ทำงานไปเรื่อยๆนะครับ
มีความสุขทุกครั้งที่ได้แบบออกงานทำงานใช่ไหมคะ
เออ
ทุกครั้งนะครับ
แต่คุณทำงานหนักมากมันมีเป้าหมายอะไรในอนาคตที่อยากได้ไหม
เป้าหมายในอนาคตก็คือ เลี้ยงดูพ่อแม่เลยครับเป้าหมายสูงสุดผม
ตอนนี้เลยตอนนี้ยังเป็นอย่างนี้อยู่
ใช่ครับ
โอเคโอเคเลยโอเคเลยนะโอเคเลยนะ
โอเค
โอเค
อ่ะโอเคนะคร
โอเคขอบคุณค่ะโฟ
ขอบคุณ
ับ
ร์
ครับ